สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณแยกประชาอุทิศครับ ซ้ายมือเป็นถนนประชาอุทิศ ตรงนี้ถนนสุขสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวพาทุกท่าน ดูเส้นทางการเดินทางครับไป แยกดาวคะนองครับ จากแยกประชาอุทิศไปแยกดาวคะนอง ตรงนี้เป็นสามแยกครับเดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางการจราจรกันครับเป็นอย่างไรช่วงนี้ ถนนสุขสวัสดิ์ช่วง แยกประชาอุทิศไปแยกดาวคะนองสิ้นสุดถนนสุขสวัสดิ์กันครับตอนนี้รถฝั่งถนนประชาอุทิศเดี๋ยวมาทางถนนสุขสวัสดิ์ครับ ด้านซ้ายมือผม อันนี้มุ่งหน้าตรงเข้ากรุงเทพ เวลานี้ก็เป็นเวลาบ่าย บ่ายสี่โมงกว่าครับ รถติดไฟแดงอยู่ ไฟเขียวแล้วครับไปกันครับ ตรงเลย อยู่คันแรก ข้างหน้าเป็นสามแยกครับ เลี้ยวขวาไป ราชบูรณะ ตรงไปพระรามสองสุขสวัสดิ์ตรงไปครับข้างหน้า ตรงนี้เป็นสามแยกครับเรียกว่าแยกราชพัฒนา เดี๋ยวขวาไปราช ราชบูรณะ ขวา ข้างหน้าเป็นจุดกลับรถครับ โอเคครับใช้ได้รถไม่ค่อยติดไม่ติดครับ รถไม่ค่อยเยอะ สามแยกข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายไปถนนพระรามสอง ดาวคะนองวงเวียนใหญ่ตรงไปครับ ไปภาคใต้ครับไปสมุทรสาครสมุทรสงคราม ไป ถนนพระรามสองเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เดี๋ยวเราขับตรงไปครับ เขตจอมทองเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายเบี่ยงออกซ้ายสองช่องขวานี่ตรงครับ ต้องออกซ้ายสองช่องซ้าย ไฟแดงติดไฟแดงครับ ตรงนี้เป็นแยกพระรามสอง ด้านขวามือเป็นศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรแยกพระรามสอง สน.บางคอแหลม ไฟเขียวแล้วครับไปได้ ข้างหน้าด้านขวามือเป็นจุดกลับรถครับเราต้องเบี่ยงออก มาซ้ายนิดนึงใช้ช่องกลางช่องขวารถติดกับรถครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้ง โค้งขวา ก็ลมแรง ข้างหน้าครับแยกดาวคะนองสิ้นสุดถนนสุขสวัสดิ์ครับไปวุฒากาศเบี่ยงซ้ายไปวงเวียนใหญ่ ไปแยกไหสวรรค์ตรงไป ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยก ดาวคะนองเขตจอมทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ